ที่เราดูเขาทำกาแฟเนี่ยมันก็น่าสนใจมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการที่เขาใช้เครื่องทำกาแฟหรือว่าตอนที่เขาทำลาเต้อาร์ตต่างๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่โอ้โฮน่าจะทำน่าจะยากน่าดูเลยแต่ว่าพอมาทำจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ประทับใจสุดๆเลยค่ะ
พี่พูดไปหมดเลยอะ Smoothie อร่อยดีครับ
คือตรงไหนที่ว่าถือว่ายากสำหรับเราที่สุด
ตอนเท Smoothie ใส่แก้ว
ขอขอบคุณกลุ่มพลังดีแล้วก็ร้าน Monkey Shake ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นกิจกรรมที่อยากทำอยู่แล้วค่ะเผื่อไว้เป็นอาชีพเสริมในอนาคตแล้วก็คิดว่าเด็กๆก็น่าจะชอบเหมือนกันค่ะก็สนุกดีประทับใจได้เรียนรู้สูตรการทำเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่ เราก็ ไม่เคยทำมาก่อนค่ะเคยได้แต่มองเนาะ
อืม หนูชอบทำกาแฟ ตอนที่ทำโฟมนะคะแล้วก็ชอบกินมากกว่า
ชอบกินโฟมค่ะก็ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆจากกลุ่มพลังดีนะคะขอบคุณค่ะ
อย่างแรกคือสนใจนะครับและเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเด็กๆน่าจะได้เรียนรู้ไว้นะครับเพราะว่า เรื่องนี้มันเป็นองค์ความรู้ที่หลายๆคนเนี่ย เขาเรียกว่าเด็กๆยุคใหม่เนี่ยควรต้องรู้ไว้เนาะมากน้อยยังไงก็ต้องรู้ แล้วก็พอมาได้มาเรียนรู้แล้วเนี่ยก็จะเจอเด็กๆเนี่ยที่ เขาเรียกว่าสนใจจริงๆแล้วก็ตั้งใจทำกันนะครับส่วนตัวพ่อรู้สึกประทับใจนะครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
เป็นกิจกรรมที่ แม่ก็สนใจแล้วก็อยากจะให้ มีกิจกรรมได้ทำร่วมกันในครอบครัวค่ะก็เลยชวนกันมา ลองทำเผื่อแบบว่า มันจะได้มีความรู้ติดตัวไปนะคะเผื่อในอนาคตเราอยากจะมีอาชีพเสริมหรือว่า ไปทำธุรกิจ เกี่ยวกับร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้นำความรู้ตรงเนี้ยค่ะมาปรับใช้ด้วย แล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะได้ ทำกิจกรรมในครอบครัวร่วมกันค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกลุ่มพลังดีนะคะที่ ชักชวนเรามา ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ค่ะดีใจค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ก็ได้ประทับใจมากครับ ได้เรียนสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อน ได้ลองสิ่งที่อาจจะหาทำได้ยาก แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำใหม่ครับ
ค่ะวันนี้ก็ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำ Smoothie นะคะ การผสม Smoothie แล้วก็ปั่น Smoothie ในแต่ละ ผลไม้แต่ละชนิดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการเตรียมผลไม้นะคะ รวมถึงกับ basic กาแฟนะคะ ความแตกต่างของเมนูกาแฟแต่ละแบบเป็นยังไง แล้วก็อุปกรณ์แต่ละอย่างมีชื่อว่าอะไร แล้วก็ การ steam นม การทำลวดลายนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ขั้นตอนการปฏิบัติจริงๆนะคะ การวางแผนก่อนที่จะทำแล้วก็ได้ สนุกสนานไปกับการ เรียนในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ